ครับสวัสดีผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Ore-Finder กันนะครับผม จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม พอเริ่มต้นมาเขาจะมีสมุดคู่มือมาให้เราอีกแล้วนะ นี่หน้าตาสมุดคู่มือ เป็นวิธีการใช้งานเครื่องมือต่างๆอะ เนี่ยหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญวางไปแล้วสมุดคู่มือมันทุบออกไม่ได้ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมมันทุบออกไม่ได้ น่าจะเป็นบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เนี่ยผมต้องมาใช้คำสั่งเนี้ยเพื่อเอาออก คำสั่งคิวแบบเนี้ย แล้วผมก็ตายไปด้วย ประมาณนี้ฮะ วิธีการลบสมุดออก แล้วก็เรามาดูเครื่องมือการ หาแร่ฮะก็คือ ใช้เครื่องมือตัวนี้วิธีคราฟก็ตามนี้เลยนะผมไม่ได้ลงรายละเอียดวิธีคราฟนะฮะ เวลาเราจะเปลี่ยนอะเวลาเราจะไปคราฟเครื่องมือหาแร่มันแยกเฉพาะเครื่องมือนะอย่างอันนี้ก็หาถ่านอย่างเดียวอันนี้ก็หาเหล็กอย่างเดียวเห็นไหมเราก็เปลี่ยนจุดตรงเนี้ย เป็นแร่ต่างๆที่เหลือเหมือนกันหมดเลยฮะก็คือใช้ แท่งไม้เข็มทิศแล้วก็ redstone นะเหมือนกันหมดเลย แค่เปลี่ยนแร่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานกัน เนี่ยการทำงานคือถ้าเราถืออยู่ในมืออย่างเงี้ย แล้วมันมีแร่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมไปวาง แร่ให้ดู อันนี้คือระยะห่างมันก็จะมองไม่เห็นนะ เนี่ย นี่เห็นไหมพอมันเจอแร่แล้วมันจะบอกว่าเจอแร่ก็ไม่ถูกพอมีแร่อยู่ใกล้ๆระยะเจ็ดบล็อก มันจะขึ้นเตือนอย่างเงี้ย เสียงมันขึ้นตามหูฟังเราด้วยนะแต่เอาจริงๆอ่ะผมว่า เนี่ยบางทีระยะมันก็ไกลเห็นไหมบางทีระยะมันไกลได้ถึงสิบสองบล็อกเลย เนี่ย แต่บางทีมันก็เนี่ย เนี่ยบางทีมันก็จะเป็นเจ็ดบล็อกก็คือมันจะอยู่ระยะนี้นะฮะ แต่ถ้าจะเอาชัวร์เลยแบบเจอแน่ๆก็คือเจ็ดบล็อกเจอแน่ๆสิบสองบล็อกอาจจะเจอบ้างแต่เราต้องเจอมันก่อนรอบหนึ่งอะยังไงระยะเจ็ดบล็อกชัวร์สุดฮะ ในการหาแร่ แต่เราก็ไม่รู้จุดอยู่ดีนะเพราะว่ามันมันไม่มีบอกจุดเรา เราต้องแบบ ฟังเสียงอะซึ่งผมมองว่า add-on ตัวนี้ใช้ยากมากเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครเอามาโชว์อยู่ตรงเนี้ยคงไม่มีใครเอามาโชว์หรอกมั้ง เดี๋ยวผมคราฟให้ดู เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีใครเอามาโชว์ เนี่ยฮะเห็นไหมมันเห็นไอตัวเนี้ยเป็นแร่ด้วยนะ ไอตัวแท็บเล็ตที่เอาไว้หาเนี่ยมันเห็นเป็นแร่ด้วยเหมือนกัน นี่ฮะประมาณนี้แล้วก็บั๊กเลยทีนี้ เนี่ยมันจะเห็นเป็นแร่ด้วยเหมือนกันระวังด้วยถ้าใครมาแปะเป็นป้ายโชว์อย่างนี้ แล้วก็อันต่อมาอันนี้จะเป็นแร่เหล็ก จริงๆหลักการทำงานมันก็คล้ายๆกันหมดเลยอะ ถ้ามีแร่อยู่ในระยะมันก็จะขึ้นเตือน เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็มีผลนะ ไอ้ที่เป็นหินดิสเลตเนี่ย มีผลหมด แล้วก็อันต่อมาจะเป็นทองแดง จริงๆผมว่าอันนี้มันใช้ยากอ่ะมันใช้ยากกว่าของอีกตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยฮะ เห็นไหมคือถ้าเราอยู่ใกล้แร่มันก็จะขึ้นเตือน นี่จะเป็นประมาณนี้อ่ะทุกอันเลยฮะ อันต่อมาก็จะเป็นทอง เดี๋ยวลอง ที่เป็น Nether เจอไหม อ่าสรุปเจอหมดฮะ นี่ฮะ เอาจริงๆก็อย่างที่บอกอะ่ะเพราะว่ามันมันดูใช้ยากอะ่ะไม่ค่อยคุ้มราคาเท่าไหร่นะสำหรับผมอะ่ะ แล้วรู้สึกว่าแบบ เนี่ยอย่างที่คนอื่นเห็นน่ะก็คือแบบผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าซื้ออ่ะถ้าจะซื้อหาแร่แบบเนี้ย มันมีอีกตัวหนึ่งที่ดีกว่าฮะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างจอให้ดู มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ดีกว่าแบบ พอสมควรเลย อันนี้คือแบบเนี่ยเรารู้นะว่าแร่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่เราอ่ะ เขาเรียกว่ายังไงเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันอยู่จุดไหนถ้าสมมติมันอยู่ลึกอ่ะเราก็มองไม่เห็น เห็นไหม คือมันไม่ได้มีแจ้งเตือนอะไรเลยอ่ะ ไอ้ที่ผมบอกไม่ได้มีแจ้งเตือนอะไรเลยก็คือแบบมันไม่ได้มีบอกจุดว่าอยู่จะห่างจากเรากี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้บอกเห็นไหม อันนี้คือผมคลิกแล้วนะก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็คือมันไม่ได้บอกว่าอยู่ห่างจากเราเท่าไหร่ คือเรารู้แค่ว่าในระยะเนี้ยในระยะเจ็ดบล็อกถึงสิบสองบล็อกเนี่ยมีแร่ คือมันดูได้แค่นั้นเลยอะมันดูได้แค่นั้นเลยว่าระยะนี้มีแร่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ แอบเสียดายที่มันทำได้แค่นั้นแหละฮะ ดูดิไม่ค่อยมีอะไรมากเลย คืออย่างน้อยอ่ะถ้ามันบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีแร่อะไรอยู่กี่อยู่ห่างจากเราเท่าไหร่เนี่ย อันเนี้ยผมจะมองว่ามันดีกว่านี้นะแต่อันเนี้ยคือมันทำได้แค่ฟังเสียง แล้วเราก็ต้องไปลุ้นเอาว่าเนี่ยรอบๆเรามันอยู่ข้างล่างข้างบนหรือด้านซ้ายหรือด้านขวาคือเราไม่รู้เลยอ่ะคือแบบ ผมว่ามันใช้งานยากมาก แล้วราคามันขายอยู่สามร้อยทองอ่ะผมว่าราคาเนี้ย เท่ากับอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะ และอีกตัวหนึ่งอ่ะการทำงานมันดีกว่ากันเยอะเลยอ่ะ ดูดิ มันทำได้แค่นี้จริงๆนะ เสียดายมากเลย เสียดายเงิน <laughs> เนี่ย ดูดิมันมันทำงานแค่นี้จริงๆนะคืออยากได้แร่อันไหนก็ใช้เครื่องหาแร่อันนั้นก็คือแบบผมมองว่ามัน เฮ้ยแพงอ่ะสามร้อยผมยังรู้สึกว่าแพงเลยนะ โอเคครับผมสำหรับแอดออนตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย